อาหารปลาจะลงไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ แอร์ตรงนี้มันเสีย
เนี่ยนั่งใกล้พี่ไหมอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสาด้วยหัวใจ วันนี้ก็อยู่ที่สำนักงานเขตชั้น2นะคะ เพื่อจะมาดูเรื่องการเขียนแผนโครงงานที่เป็นแผนชุมชนในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง
พี่วนาโซนสองมีใครบ้างลองโทรตามดิ
โซน2เหรอ ร่วมสามัคคีปูเขาจะมาไหมเดี๋ยวจะลองโทรตามให้นะ
ไอ้โซนสามที่ประชุมวันนี้ไม่เห็นมี
เจ้าเสียปะวะตอนนี้
โซน3มา
ไม่เห็นมีใครมา
เจ้าเสียปะวะ
สุขุมวิท ไอ้เพิ่งมี24ไงนึกอะ
เจ้าเสียไหม
แล้วมีของเลิกเที่ยง ใช่ไหม
เราเล่น
มีเลิกเที่ยงแล้วมีอะไรอีกอะนิรันดร์คอนโดใช่ปะพวกไอ้รวยอะ พี่ฉลาด
พี่จุ๋ม พี่จุ๋มด้วยเต้
ต้องโทรส่วนตัวตามกันแล้วล่ะ เพราะว่ามันก็อีก5 นาที 10 โมงแล้วนะ วันนี้ก็จะเป็นการ ซ้อมเขียนโครงงานที่แผนพัฒนาชุมชนชุมชนละ 200,000 บาทนะคะ อันนี้ก็สำหรับโซน2โซน2ก็มีเรื่องก่อสร้างมลภาวะทางเสียงทางฝุ่นละออง หมู่บ้านสุขใจก็ท่อระบายน้ำในชุมชนอุดตันเวลาฝนตกทำให้น้ำท่วมระบายน้ำไม่ทัน ไม่ได้ขุดลอกมานานประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฝ่ายโยธาเขตพระโขนงเข้าดำเนินการตรวจสอบและลอกท่อระบายน้ำเรื่องด้านเศรษฐกิจก็คือมีผู้สูงอายุในชุมชนที่ไม่มีรายได้ถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง ไม่มีงานทำอะไรจ๊ะ
เฉลียง5ก็โซน2
ใช่ โอ้เขามาอยู่แล้วล่ะ
วันนี้บุญกุศลก็เปิดเวที
อ๋อบุญกุศลเปิดเวทีเขาเปิดกี่โมงอ่ะ
รู้ไหมไม่ได้ไปเปิดด้วย
แล้วทำไมไม่สืบมา ไหนบอกเป็นสกอตไง
ไม่ไปเปิดเรื่องเขาค่ะ
ไม่มีงานทำไม่มีผู้ดูแลลูกหลานทิ้งให้อยู่บ้านตามลำพัง จัดฝึกอาชีพให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุชุมชน ด้านสังคมของหมู่บ้านสุขใจก็มีถังดับเพลิงไม่เพียงพอต่อจำนวนบ้านในชุมชน ถังดับเพลิงที่ได้รับสนับสนุนจากทางราชการไม่เพียงพอ จัดซื้อถังดับเพลิงเพิ่มโดยใช้เงินสนับสนุนชุมชน ด้านอนามัยก็คือมีผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุที่อยู่อาศัยกันตามลำพังในชุมชนนี่อสสและศูนย์34โพสีและฝ่ายพัฒนาชุมชนเข้าให้ความช่วยเหลือมอบสวัสดิการต่างๆเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายยิ่งขึ้น
ทะเบียนสมาชิกมีชื่อที่อยู่อายุ
ด้านอื่นๆ ด้านจิตใจก็คือมีผู้ป่วยจิตเวชในชุมชน พูดถึงว่าจิตเวชในชุมชนนี่
นั่งชั้นสี่นั่นไหนนั่งชั้นสี่หลงตาเลย
ก็ พูดยากนะบ้านเขาอยู่กันหลายคน
ให้ผมโทรแจ้ง
พี่น้องเขาที่อยู่ในบ้านเดียวกันเวลาไปเรียกเขาก็พูดดีคุยดีนะแต่คนที่เป็นจิตเวชน่ะเวลาเขาออกมาแล้วพูดอะไรกับเขาเนี่ยเขายืนเชิดหน้า เขายืนเชิดหน้าแล้วเขาก็ไม่ตอบ โอ้โหว่าจะจุดธูปเรียกอยู่แล้วเนี่ย พอเห็น10 โมงแล้วยังไม่มากะว่าจะบอกน้องเต้มีธูปไหมจุดธูปเรียกเลย
โทรตามอยู่เมื่อกี้ยังไม่รับ
ไม่ดับเพลิงเขามาที่บ้านไง
อ๋อ นี่มาลงทะเบียนก่อน
ตรวจเสร็จแล้วเหรอดับเพลิงไปตรวจแต่เช้าเลยเหรอ
ไปคนแรก
ของพี่วันที่6ก็เต เลยไปไหนไม่ได้เลย
การอบรมโครงการการเขียนโครงการเนาะครับเพื่อชุมชนเนาะจะมีระยะเวลา2วันนะครับผมถ้าตามตารางเวลาครับวันนี้จะเริ่ม 10 โมงเนาะ part ต่อไปจะเป็น part นำเสนอเกี่ยวกับ การเขียนข้อเสนอโครงการจะมีรายละเอียดต่างๆเนาะตามคู่มือครับว่าการเขียนโครงการเนี่ยจะมีลำดับความสำคัญยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะเป็น part ถามตอบปัญหาเนาะข้อสงสัยในการเขียนข้อเสนอครับแล้วก็ถ้าถัดจากนั้นมาถ้าเราพร้อมเราก็จะเริ่มต้นเขียนโครงการได้เลยครับผมแล้วก็จะพักกลางวันแล้วก็ เขียนต่อในตอนบ่ายนะครับแล้ววันนี้ครับอยากจะให้โครงการนะครับไปเป็นการบ้านเนาะให้กับทุกท่านที่มาเข้าร่วมครับผมแล้วมาเรามานำเสนอในวันพรุ่งนี้ครับคนละ5นาทีสั้นๆเพื่อดูว่าแบบเราควรจะแก้ไขตรงไหนบ้างครับ คือพรุ่งนี้จะมีประมาณครึ่งวันเนาะก็คือนำเสนอเสร็จปุ๊บก็เอามาตรวจทานกันแล้วก็แก้ไขแล้วก็จะสามารถนำส่งเขตได้เลยครับก็คือเอาส่งทางพี่เต้ได้เลยเนาะ ครับอันนี้ก็จะเป็น ตารางกิจกรรมหลักๆ2วันเนาะขอรบกวนทุกท่านมา2วันพรุ่งนี้ก็อีกครึ่งวันนะครับ
ลงทะเบียนก่อนเดี๋ยว ดูเลยแล้วนะ
ครับก็คือในเขตเราเนาะอย่างที่เรารู้ๆกันว่าตอนนี้มีโครงการที่เราสามารถที่จะยื่นขอได้อะหลักๆก็คือโครงการชุมชนเข้มแข็งเนาะที่งบประมาณ 200,000 บาทเนาะกับอีกอันก็คือจะเป็นงบประมาณสปสช.ซึ่งสองอย่างเนี่ยมันจะแตกต่างกันตามกรอบของโครงการอย่าง ชุมชนเข้มแข็งเนี่ยครับก็คือจะเป็นการพัฒนาชุมชนภายใต้กรอบกำหนด4กรอบหรือ5กรอบ ประมาณนั้นเนาะส่วนสปสช.ครับมันจะมุ่งเน้นในด้านของกระบวนการการจัดกิจกรรมหรือการจัดกระบวนการการเรียนรู้อะครับผมอย่างเช่นการจัดกิจกรรมอบรม หรือการจัดกิจกรรมเด็กและเยาวชนอะไรอย่างนี้เนาะสปสช.จะค่อนข้างแตกต่างจะเกี่ยวกับสุขภาวะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ตัวโครงการชุมชนเข้มแข็งเนาะที่คือทุกตอนนี้ทุกท่านได้เปิดเวทีไปแล้วเนาะครับ ใช่ไหมครับ เปิดเวทีไปแล้วคัดเลือกคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วเนาะ ครับที่จำเป็นเนาะสำหรับโครงการชุมชนเข้มแข็งนะครับ ก็จะมีตัวขอบเขตของโครงการเนาะจะเป็นกรอบเวลาว่าโครงการของเราเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่เนาะมีกรอบทุนว่าใช้เงินเท่าไหร่ครับ มีแผนเงินจัดซื้อจัดจ้าง ใช้อะไรบ้างจะซื้ออะไรบ้างจะจ้างใครเนี่ยเนาะสุดท้ายก็จะเป็นกรอบการดำเนินงานว่าในรายละเอียด ระยะเวลาการทำสมมุติว่าเราสร้าง ทำถนนเนี่ยทำถนนนี้ทำกี่เดือนทำเสร็จแล้วส่งมอบให้ใครนี่จะเป็นรายละเอียด detail ย่อยนะครับ ยื่นขอพิจารณาเนาะก็จะมีการประเมินระดับความเสี่ยง เสนอตัวชี้วัด แล้วก็การรายงานผล ซึ่งการประเมินความเสี่ยงนี่ก็สำคัญเนาะมันจะอยู่ใน part ของการเขียนโครงการนะครับ การอบรมครั้งนี้ก็จะมาช่วยให้ทุกท่านสามารถ วิเคราะห์ความเสี่ยงหรือว่าการเขียนความเสี่ยงหรือว่าตัวชี้วัดในการดำเนินการเนาะไม่ใช่แค่ ในโครงการชุมชนเข้มแข็งอะครับ อยากให้สามารถจะไปเขียนในโครงการอื่นๆได้ เพราะว่าในการเขียนข้อเสนอโครงการเนาะมัน เขาเรียกว่า pattern หรือแบบฟอร์มมันจะคล้ายๆกัน แต่อาจจะแตกต่างกันแค่วัตถุประสงค์หรือว่ากรอบของงานนะครับ หลักๆ มันก็จะมีองค์ประกอบที่เหมือนกันครับ ขอโทษทีถ้าดูร่วมกันในใบ ตัวอย่างโครงการเนาะทุกอันก็จะมีตัว วัตถุประสงค์เนาะลักษณะของโครงการแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับ เพื่อที่ว่าเราจะกำหนดว่าสิ่งที่เราจะทำอะครับมันมีความเป็นมายังไงในหลักการและเหตุผลเนาะแล้วก็จะมีวัตถุประสงค์คือทำเพื่ออะไรเป็นโครงการในลักษณะไหนเนาะแล้วก็สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากโครงการนะครับจะมีอะไรบ้าง ก็คือประโยชน์จากวัตถุประสงค์เรานี่แหละ แล้วเรามีเป้าหมายเพื่ออะไรครับ สุดท้ายก็คือระยะเวลาแล้วก็สถานที่ในการดำเนินการคือเราจะทำใช้เวลาเท่าไหร่แล้วจะทำที่ไหนนะครับ แล้วเรามีแผนที่จะทำอย่างไร สุดท้ายก็คือใช้งบประมาณเท่าไหร่ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องเขียนลงไปในโครงการนะครับผม ซึ่งใน part ของการอบรมครั้งนี้เนาะก็จะมีการ เสนอแนะแนวทางในการวิเคราะห์ปัญหาให้ด้วยนะครับ เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่สำหรับเด็กและเยาวชนเนี่ยครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างในการแบบวิเคราะห์ปัญหาเนาะว่าพอมันมีปัญหาเกิดขึ้น เราสามารถมองจุดเด่นจุดด้อยในชุมชนของเราดูศักยภาพว่าเราสามารถที่จะดึงตัวไหนออกมาได้นะครับ ผ่านการมีส่วนร่วมของทุกคนเนี่ยว่าเราตกลงกันว่าเราจะ เอาประเด็นไหนขึ้นมาดีนะครับ สุดท้ายมันก็จะได้เป็นโครงการออกมานะครับ โอ้โหเขียนยากมากเลย
บ้านสวน
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะอย่างเช่นแบบพอเราขาดแคลนพื้นที่สาธารณะเสร็จปุ๊บเราได้โครงการสวนสาธารณะขึ้นมาอะไรเงี้ยครับแต่การที่เราจะดึงมันออกมาให้เขียนเป็นโครงการได้เราก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนาะเราต้องดูว่าเรามีศักยภาพอะไรเรามีข้อเด่นข้อด้อยในชุมชนอะไรปัญหาอะไรในชุมชนที่มันมีความรุนแรงมากที่สุดที่เราจะสามารถ แก้ปัญหามันออกมาได้เนาะครับ จากที่พูดไปก็จะเป็นเบื้องต้นเนาะของกิจกรรมวันนี้ครับอยากจะถามทุกท่านเนาะว่ามีประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับโครงการตัวนี้ไหมหรือว่าปัญหาที่เราจะนำไปเขียนโครงการอันไหนได้ไม่ได้หรือมีปัญหาตรงไหนครับอยากจะเชิญกันมาร่วมกันพูดคุยเนาะครับ
ขนมปังข้างหลังมาไว้อันหนึ่งจะ
ใครมีคำถาม ครับเชิญได้เลยครับผม
นะ หลัง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะของหลังวัดบุญรอดนะคะหลังวัดบุญรอดเราจะทำ ถนนเสริม คอนกรีตที่ในทางเดินนะแต่ทางเท้าอ่ะแต่เราอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่า200,000เราไม่พอเนี่ย เราจะทำยังไงได้คะ
คือถ้า ตามกรอบนะครับ 200,000เนาะ
ค่ะ
คือถ้าถามในส่วนตัวผมอะครับมันก็ต้องอยู่ภายใน200,000แต่
ค่ะ
มันอาจจะยังมีโครงการอื่นครับ
ค่ะ
คือข้อเสนอโครงการอื่นเราอาจจะเขียนข้อเสนอเตรียมไว้โอเคสำหรับ200,000ตัวนี้อันนึงแล้วเราดูว่า200,000ของเราสมมติว่า200,000ทำได้300เมตรแต่เรามีทั้งหมด600เมตรอีกครึ่งหนึ่งเราอาจจะเขียนโครงการเตรียมไว้อะครับแล้วถ้าทางพี่เต้ทางฝ่ายพัฒน์หรือว่าทางฝ่ายอื่นในเขตมีโครงการใหม่เข้ามาเราก็เอาตัวนั้นยื่นเข้าไปได้เลยอาจจะปรับนิดหน่อยตรงงบประมาณหรือข้อกำหนดตามรูปแบบของโครงการเนี่ยครับ คือด้วยความจำเป็นเนาะเขาว่ามัน200,000แล้วมันไม่พอจริงๆอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องเป็นแนวทางแบบนี้แทนเนาะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเสริมนะครับ ในกรณีทำพื้นคสลเสริมเหล็กนะครับ
มีที่เหรอ นะ มีที่เหรอในชุมชน
ในการก่อสร้างนะครับ จะต้องประสานไปที่ฝ่ายโยธาเพื่อให้ฝ่ายโยธาออกแบบแปลนให้ แล้วก็คำนวณค่าใช้จ่ายให้เลย อันนี้จะสะดวกครับผมถ้าต้องการนะ แต่ว่าวงเงินงบประมาณเนี่ยมันต้องอยู่ภายใน200,000อย่างที่น้องบอกนะครับ แล้วก็จะต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของที่ด้วย รายละเอียดการก่อสร้างจะต้องให้ฝ่ายโยธาเป็นคนประมาณราคาให้ แล้วก็มีหนังสือยินยอมให้ใช้ประโยชน์จากเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน อันนี้เขากำหนดมาเลย
ขออนุญาตค่ะแล้วอย่างเจ้าของที่เขามาบอกว่าให้ทำได้นี้เราต้องเอาเอกสารอะไรหรือเปล่าคะ แต่ที่คุณเต้บอกว่าจะทางซอยนั้นน่ะหน้าโถมเพราะน้ำมันท่วมตลอดเลย นั่นแหละอันนี้เราต้องให้เจ้าของที่เซ็นไหมเพราะเมื่อ2 วันนี้เจ้าของที่เขาเดินมาที่บ้านประธานมาขอร้องให้เท ถนนทางเดินให้ประชาชนหน่อยเขาบอกสงสารประชาชน
ดีเลยครับ งั้นพี่ผมมีหนังสือยินยอมให้ใช้สอยประโยชน์ที่ดินมีที่เขตมีครับผม
เออ โอ้
ครับผมเรามีหนังสือยินยอมให้ใช้สอยทรัพย์สินนะ ที่เขตมีครับที่ฝ่ายพัฒนาชุมชนเราเดี๋ยวเราเตรียมไว้ให้ครับผมเวลาเขียนโครงการเนาะแล้วก็เอาไปยื่นที่ให้เขาแล้วเขายินยอมว่าเราจะทำปรับปรุงถนนคสล เขาเซ็นยินยอมมาก็เสนอเข้าไปในโครงการได้เลยครับ
ค่ะขอบ
อย่างที่ชุมชนพงเวศนะคะ บ้านที่เขาเช่าที่กันอยู่เนี้ยมันมีปัญหาว่าเขาทิ้งขยะกันแบบใต้ถุนบ้านแบบอะไรทางที่น้ำผ่าน มันเยอะไปหมดนี่เราก็จะแบบว่าจะขุดลอกขยะนี่ทิ้งแล้วทำทาง เปิดทางน้ำไหลให้ลงท่อเราต้องขออนุญาตเจ้าของที่เขาเปล่าคะ เพราะมันมีทั้งบ้านที่เขาซื้อขายเป็นเจ้าของที่เองแล้วก็เป็นบ้านที่เขาเช่าที่อยู่
ถ้าโครงการลักษณะนี้เป็นการชักลากขยะใต้ถุนบ้าน นะครับไม่ต้องขออนุญาตครับผม ไม่ต้องขออนุญาตเลย ให้ประชาชนทำงานร่วมกัน
เดี๋ยวพี่อ้อขออนุญาตชี้แจง
เราแจ้งที่
คืองบประมาณโครงการนี้นะคะชุมชนละ200,000 บาทเนี่ยงบประมาณมันโอนเข้าสำนักงานเขตนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างในการจัดซื้อจัดจ้างอะค่ะเขตเป็นคนดำเนินการแต่ในกรณีของพงเวศอะค่ะถ้าสมมุติว่าจะจ้างคนในชุมชนนะคะมันต้องมีผู้รับจ้างขึ้นมา1คนที่จะมาเป็นคู่สัญญากับสำนักงานเขตอะค่ะที่จะมาเซ็นสัญญาเป็นคู่สัญญากับสำนักงานเขตแล้วก็ทางคนที่รับจ้างอ่ะก็จะไปหาลูกทีมเอาเองที่จะทำดำเนินการเรื่องนี้นะคะแต่ต้องมี1คนที่มาเป็นคู่สัญญา
เป็นตัวแทนหนึ่งคน
จ้ะ
ยังไม่ชุมชนไหนยังไม่ได้แบบมีโครงการตั้งต้นอะไรไหมอ่ะ มีใครยังไม่มีไหมครับขอได้ยกมือให้ผมหน่อยถ้าใครยังไม่มีเนาะ ยังไม่มีหนึ่งชุมโอเคครับถ้าเกิดก็คือถ้าเกิดเรามีแล้วเนาะเราก็จะไปเริ่มต้นการเขียนโครงการได้เลยหรือว่าถ้าเกิดใครอยากมาร่วมระบุปัญหา ก็ได้ครับผมแต่ถ้าเกิดยังไม่มีข้อเสนอโครงการในใจเนาะก็ผมคิดว่าเราควรจะมาระบุปัญหาในชุมชนก่อนนะครับว่าตั้งประเด็นตั้งโจทย์ขึ้นมาว่าเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้ว จุดแข็งจุดอ่อนในชุมชนเราเป็นยังไงเพื่อที่เราจะออกแบบโครงการออกมาครับผม ส่วนการเริ่มต้นเขียนเนาะเราก็จะ เริ่มต้นเขียนจากปัญหาภายในชุมชนเนาะก็จะมีกระบวนการเขียนโครงการตามลำดับอย่างที่ผมได้แจ้งไปในตอนต้นนะครับผมแล้วก็ผมก็จะให้ลองทำดูในแบบฟอร์มครับ ในแบบ ก็เดี๋ยวขอโทษนะครับเดี๋ยวขอแยกเป็นโซนได้ไหม โอเคโซนหนึ่งขอยกมือนิดนึงโซนหนึ่งเชิญ ทางนู้นครับทางนู้นเลยครับผม ใหญ่ ทางนู้นเลย
มาฝั่งนี้เลยครับคุณเวท
โซนสองมีกี่คนครับพี่มนาคนเดียว ตัวแทน
ตัวเดียวอันเดียวเลยวันนี้
โอเคครับ โซน3ครับผมยกมือเดี๋ยวทางนี้เลยครับข้างหลังเลยนะครับยอม
7 ปีอย่างน้อย
ไม่ตัวระยะเวลา
แต่ว่ายังกรณีนี้อย่าเพิ่งเขียนนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวว่าจะพิมพ์ให้เอาไปให้เขาดูก่อนว่าตัวสัญญามันจะเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็เอา
ครับ
เอาหน้าแรกก่อนเนาะ หน้าสองเดียว ไปก็ได้ค่ะ
มาทำกับพี่หมูแหละที่ทำ แต่ถ้าเกิดจะไปตกอยู่ในแผนยุทธศาสตร์ด้านกายภาพกรุงเทพเดี๋ยวน่าจะต้องเป็นหน้าที่จจเพราะแผนกรุงเทพมีประมาณ ด้านกายภาพ ว่าทำในชุมชนเพื่อจริงเนาะ
แล้วก็ถามตอบหรืออาจจะ 5 นาทีครับ อยากจะให้ทุกท่านนะครับ มันจะมีใบอีกใบหนึ่งเนาะที่เป็นใบแบบฟอร์มจริงนะครับ ตัวเนี้ยครับ
เออ
ครับให้ลองเอาจากที่เราเขียนวันเนี้ยมาปรับปรุงใส่ในตัวนี้
โอเค
ครับให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
มีไหมในนี้มี
ครับ แล้วพรุ่งนี้ก็นำเสนอครับ
ของตัวเองอะมียัง
อย่างถ้าใครมี
ใส่ไปให้หมดแล้ว
ที่มีสองโครงการ
ของเธอมียัง
ที่ไหน
โอเค เดี๋ยวถ้าใครมีสองโครงการเนาะเดี๋ยวผมจะแจกใบนี้เพิ่มให้ เป็นอีกโครงการหนึ่ง ครับ ก็
ไม่แน่ใจก็เอาไปชุดหนึ่ง
สมบูรณ์ได้มันโอเคเนาะ
แต่ในเช็คของพี่หมูอะ
เลยนะครับผมในส่วนของข้อเสนอครับ
นี่ป่ะ
สำหรับวันนี้ก็ครับขอบคุณมากทุกคนนะครับที่
ใช่ยังไม่ได้เขียน
นี่ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่สรุปแผนกันวันนั้นน่ะสี่โครง แต่วันนี้ดูสองโครงแล้วมันน่าจะเต็มงบแล้วนะ 200,000เนี่ย
แมง
รีบกลับอ่ะ
ไม่
ฮะ
น่าจะไปต่อไม่ได้
รถดีน่ะ
ดูเป็ดรถดี
ไอ้ตรงนี้เนี่ย
แต่ก็
อะไรวะ
เก้าอี้ก็น่าจะไปเอาโครงของ
ไม่ใช่ MK
สก
MK เข้าตรงนี้ดิ MK เข้า MK ดิ
จะไปดู
น้องเกม
MK ที่โลตัส
เออจะไปดู
แต่ว่าจะเขียนยังไงอะจะปรับเนื้อหาเขียนยังไง
ทำอะไร
ไปดูยา ไปดูนม
ไม่เอา
เวลาพูด3 นาทีอะเราก็พูดตามที่เรารู้อะเราไม่ได้พูดตามเอกสารหรอก
ไม่ได้เอาหมวกน็อกมา
เพราะว่ามันต้องสรุปออกมาไง
เวลา present น่ะ
ไหน
ก็ paper นะมันมีแต่ตัว
พี่แหนดูดิอันไหนใบไหน
นี่ไง ไม่เป็นไร
คือเนื้อหาทั้งหมดมันยาวแต่ว่าเราต้องสรุป
ลงใบนี้
เนื้อหาสำคัญออก
เอาใบเนี้ย
ใช่เดี๋ยวดูดิเรามีไหม
มา
เอาตัวอย่างเนี่ยไปลง